สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศวิเศษชูนะคะ คุณครูจากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ เทอมที่ผ่านมานะคะ ดิฉันได้รับผิดชอบในการสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ และวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ทำให้เทอมที่แล้วนะคะ ทางโรงเรียนได้มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ แล้วก็แบบ onsite นะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาบอกเทคนิควิธีมัดใจเด็กๆนะคะ ในการเรียนการสอนออนไลน์ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ของดิฉันก็จะใช้โปรแกรม Google Meet นะคะ แล้วก็เก็บงานโดย Google Form นะคะ ข้อดีของ Google Meet ก็คือสามารถลิงก์เข้ากับ iPad นะคะ นักเรียนจะสามารถมองเห็น iPad ที่เราเขียนบนหน้าจอได้เลย แล้วก็สามารถมองเห็นหน้านักเรียนได้เกือบครบทุกคนเลยหน้าจอจะใหญ่มากนะคะ สามารถมองเห็นเด็กได้ ส่วนประโยชน์ของ Google Form ก็คือสามารถจัดเก็บเอกสารได้อย่างเป็นระเบียบนะคะ เราจะสามารถดูได้ด้วยว่านักเรียนส่งตามวันเวลาที่กำหนดไหม สามารถแนบรูปภาพนะคะ ที่เป็นคลิปวิดีโอ แล้วก็ที่เป็นไฟล์รูปภาพได้ด้วยนะคะ นี่คือประโยชน์ของทั้ง Google Meet นะคะ แล้วก็ Google Google Form นะคะ ที่ดิฉันเลือกค่ะส่วนในเรื่องของสื่อออนไลน์นะคะ ที่ดิฉันเลือกนะคะ ก็จะเป็นช่อง YouTube ที่ทำขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกเพราะปกติเนี่ยทุกๆคนนะคะ รวมถึงนักเรียนด้วยก็จะชอบดู YouTube นะคะ ดิฉันก็เลยทำช่อง YouTube ช่องจานฝนนะคะขึ้นมานะคะ โดยธรรมชาติของวิชาวิทยาศาสตร์จะต้องลงมือปฏิบัติ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องกล้องจุลทรรศน์นักเรียนจะต้องมีการจับมีการดู มีการส่องดูส่วนประกอบของกล้องจุลทรรศน์ แต่เนื่องด้วยการเรียนการสอนออนไลน์ นักเรียนไม่สามารถมาโรงเรียนได้นะคะ ตัวดิฉันเองนะคะ ก็จะถ่ายให้นักเรียนเห็นนะคะว่าตั้งแต่การยกอุปกรณ์ ยกกล้องนะคะ ส่องยังไง ส่วนประกอบเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะแบบบอกทุกอย่างเลยนะคะ ที่นักเรียนควรจะทราบในการในการเรียนปกตินะคะ ที่เลือกสื่อ YouTube นะคะ เพราะว่านักเรียนจะได้เข้าถึงได้ง่ายนะคะ ดิฉันคิดว่านักเรียนถ้าเกิดได้เห็นหน้าคุณครูผู้สอนที่เป็นคุณครูผู้สอนในวิชานั้นจริงๆ ดีกว่าเอาลิงก์ของคนอื่นมาแปะ แล้วก็พูดนักเรียนอาจจะไม่สนใจเท่าไหร่ แล้วเราก็จะสามารถ control เนื้อหาได้ด้วยว่าเราต้องการให้นักเรียนรู้มากแค่ไหน รู้น้อยแค่ไหน รู้ตรงไหน เน้นตรงไหนค่ะ ถ้าเกิดทำเองมันก็จะดีกว่าค่ะ นอกจากที่ดิฉันจะใช้สื่อออนไลน์ที่เหมาะสมกับผู้เรียนแล้วนะคะ ดิฉันก็ มีเทคนิคการสอนที่เหมาะสมกับการเรียนการสอนออนไลน์ช่วงนี้เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนสนใจในรายวิชาวิทยาศาสตร์มากขึ้น ดิฉันเลือกการเรียนการสอนแบบ ห้า อี นะคะ ซึ่งมีความสอดคล้องกับในรายวิชามากๆเลยค่ะ โดยเทคนิคการเรียนการสอนแบบ ห้า อี นะคะ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนการสร้างความสนใจนะคะ engagement ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค วันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นเรียนวันแรกนะคะ อ่ะ ทีนี้ครูถามก่อน รูปที่ครูแชร์เป็นที่หน้าจอตอนนี้นักเรียนเห็นเป็นรูปอะไรคะ
โควิดไวรัสโควิดค่ะ
โอ้ เก่งมาก โควิด สิบเก้า หน้าตาแบบนี้นั่นเอง
ไม่เห็น
เออ หนู
ไม่ค่ะ
หนูมองไม่เห็นใช่ไหมว่าโควิด
ไม่ค่ะ
สิบเก้า หน้าตาเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ แต่หนูรู้แค่ว่าโควิด สิบเก้า นี้เป็นอะไรลูก เป็นไวรัสนะคะ สามารถขั้นตอนที่สองนะคะ ขั้นตอนการสำรวจและค้นหาค่ะ exploration ไมโครสโคปกล้องจุลทรรศน์นะคะ ทีนี้ในการเรียนการสอนเรื่องกล้องจุลทรรศน์นะคะ ครูให้นักเรียนไปหามาแหละว่ากล้องจุลทรรศน์เนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เรียกว่าอะไรและมีหน้าที่อะไรบ้างคร่าวๆ ขั้นตอนที่สามนะคะ คือขั้นตอนในการอธิบายและลงข้อสรุปนะคะ เรียกว่าขั้นตอน explanation ผู้ที่ค้นพบเซลล์นะคะ ชื่อคำว่าเซลล์เลยเป็นคนบัญญัติคำว่าเซลล์นะคะ คือโรเบิร์ตฮุกเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษนะคะ เขาใช้ไม้คอก เขานั่งนั่งอยู่แล้วเขามองเห็นไม้คอก แล้วเขาอยากรู้ว่าข้างในไม้คอกเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะมองเห็นข้างนอกมันเป็นแค่เปลือกไม้เหมือนเหมือนกันทั่วๆไป เขาก็เลยประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงขึ้นมา แล้วก็เอาไม้คอกมาส่องนะคะ พอส่องไม้คอกเสร็จปุ๊บเขามองเห็นเป็นช่องสี่เหลี่ยม หลายๆช่องเรียงชิดติดกันนะคะ เขาก็เลยตั้งชื่อช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆที่เรียงชิดติดกันนั้นว่าเซลล์ ขั้นตอนที่สี่นะคะ คือขั้นตอนขยายความรู้ค่ะ elaboration เนื่องจากสถานการณ์โควิด แล้วเราเรียนออนไลน์ใช่ไหมลูก นักเรียนก็จะไม่ได้จับกล้องจุลทรรศน์จริงๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าวิธีการส่องมันทำยังไงนะคะ ครูก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อที่จะให้นักเรียนไปดูนะคะ แล้วครูจะถามว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้นะคะ เข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่าจานฝนนะคะ อ่ะ ทีนี้ให้นักเรียนไปเลื่อนดูคลิปที่เป็นเกี่ยวกับ กล้องจุลทรรศน์นะคะ กล้องจุลทรรศน์และส่วนประกอบวิธีการใช้ นะคะ นี่ เดี๋ยวครูจะแชร์ให้นะคะ พอดูเสร็จปุ๊บนะคะ สิบนาที คลิป สิบนาที ครูก็จะถามคำถาม แล้วก็ให้คะแนนแจกนักเรียนคนละ เขาเรียกว่าอะไรอะให้ห้าคะแนนดีกว่า ห้าข้อ ห้าคะแนน คำถามละหนึ่งคะแนน หลังจากดูคลิปจบนะคะ โอเค เดี๋ยวครูให้เวลา สิบนาทีนะคะ อีก สิบนาทีเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ
สองปุ่มนี้มันคือปุ่มปรับภาพในการใช้กล้องจุลทรรศน์ หลักการในการปรับเราจะต้องปรับปุ่มภาพแบบหยาบก่อนนะคะ ค่อยปรับภาพแบบละเอียด ซึ่งปุ่มปรับภาพหยาบมันคือด้านในตรงนี้นะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ
Coarse adjustment knob นะคะ
โอเคค่ะ แล้วก็ปุ่มปรับภาพละเอียดคือด้านนอก เราก็ปรับตามนะคะ ภาษาอังกฤษปุ่มปรับภาพละเอียดก็คือ
Fine adjustment knob นะคะ
โอเคค่ะ เลิศมาก สำเนียงคือเป๊ะเวอร์นะคะ ต่อไป
ขั้นตอนที่ห้านะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ การประเมินค่ะ evaluation คำถามข้อที่หนึ่งถามว่า
ว่า
เราจะ วาง cover slide หรือว่าที่กระจกปิดสไลด์กี่องศา หนึ่ง สอง สาม
กัญญาพลอยค่ะ
อ่ะ กัญญาพรตอบ
สี่สิบห้าองศาค่ะ
ถูกต้องค่ะ กัญญาพลอยหนึ่งนะ หลังจากที่ดิฉันใช้สื่อนะคะ แล้วก็เทคนิคการสอนแบบ ห้า อี ที่ได้บอกไปข้างต้นนะคะ ดิฉันได้ให้นักเรียนนะคะทำแบบวัดประเมินสื่อนะคะ ซึ่งผลออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ระดับที่ดีนักเรียนชอบสื่อการสอนที่ดิฉันใช้นะคะ ส่วนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ อยู่ในเกณฑ์ดีเหมือนกันค่ะ นักเรียนให้ความสนใจกับสื่อนะคะทำให้อยากเข้ามาเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อยากมาเรียนให้ตรงเวลานะคะ โอเคค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับเพื่อนครูนะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ